รีวิวพาคนไทยทำหลักกิโลจากหิมะที่ญี่ปุ่น สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ เมืองที่เราอยู่ชื่อว่าเมืองชิปุเบสึ ที่นี่ในช่วงหน้าหนาวหิมะตกหนักมากๆ และที่เมืองเขาก็จะมีการแกะสลักหิมะเป็นประจำทุกปี ปีนี้เราอยากให้คนไทยมีส่วนร่วมด้วย เราก็เลยติดต่อขอเขาว่าจะพาคนไทยมาร่วมกิจกรรม ซึ่งคนญี่ปุ่นเองก็ยินดีมากๆ เขาถึงกับยกรูปปั้นให้เราปั้นเองเลยหนึ่งรูป ก้อนหิมะที่เขายกให้เราจัดการนี้มีรูปร่างเป็นก้อนสี่เหลี่ยม พอคนไทยเห็นก็นึกถึงหลักกิโลทันที ก็เลยปิ๊งไอเดียว่าจะทำเป็นหลักกิโลกัน แต่ก่อนจะทำเป็นหลักกิโลได้นั้น เราจะต้องมาปรับผิวหน้าหิมะให้เรียบก่อน วิธีการก็คือให้เอาหิมะที่เปียกน้ำมาลูบให้มันเรียบอีกทีนึง ถึงหิมะของที่นี่จะตกเยอะ แต่หิมะที่เราจะนำมาทำเป็นรูปปั้นแกะสลักนั้น จะต้องเป็นหิมะที่ขาวสะอาด ห้ามมีสีหรือว่าสิ่งแปลกปลอมปนเปื้อนเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นมันจะออกมาไม่สวยเลยค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำที่เขาจะใช้ผสมกับหิมะจะต้องเป็นน้ำประปา ไม่ใช่ว่าตักจากที่ไหนมาก็ได้นะคะ ไม่อย่างนั้นหิมะของเราเปื้อนสีแน่นอน ทางคนญี่ปุ่นเขาก็จะแบ่งงานกันทำแบบนี้ มีคนที่ทำหน้าที่ผสมน้ำเข้ากับหิมะ มีคนที่ทำหน้าที่ขนหิมะมาอีกที มีคนที่แกะสลัก และมีคนที่คอยเก็บงาน คนไทยที่เราพามาทำกิจกรรมนี้ไม่ใช่นักท่องเที่ยวทั่วไป เพราะเขาคือผู้เข้าร่วมโครงการทดลองใช้ชีวิตอยู่ในชนบทฮอกไกโดรอบฤดูหนาว ซึ่งรอบนี้เรามีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 5 คน นั่นก็คือพี่แพท พี่แบงค์ น้องไข่เจียว น้องบี และพี่กระต่าย พอเราปรับผิวหิมะให้เรียบพอประมาณแล้ว เราก็เริ่มมาทำหลังคาแหลมๆของหลักกิโลกัน แผนการแรกของเราก็คือเอาหิมะที่ผสมกับน้ำใส่ในถังแล้วก็มาเทลงข้างบนเลย จากนั้นก็ค่อยๆปั้นให้เป็นสามเหลี่ยม แต่ปรากฏว่าแผนนี้ไม่เวิร์ก เพราะดูท่าจะใช้เวลานานมากๆ เราก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ จากการเพิ่มเป็นการลด เราไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปปรึกษาคนญี่ปุ่น แต่ว่าด้วยความที่คนญี่ปุ่นเขาไม่รู้จักหลักกิโล เราก็เลยต้องเปิดรูปให้เขาดู เขาก็แนะนำว่าให้เอาพั่วล่างก่อนแบบนี้ แล้วเราค่อยไปตัดเอาส่วนเกินออก แล้วทุกคนก็จับอุปกรณ์กันคนละไม้คนละมือแล้วก็ช่วยกันทำ งานของเราก็เลยไปไวขึ้นมากๆ ตอนนี้เริ่มเห็นภาพเป็นหลักกิโลแล้วนะ ในระหว่างที่รอทุกคนแกะสลัก เราขออนุญาตเล่าเรื่องโครงการนี้หน่อยแล้วกัน โครงการนี้มีชื่อเต็มๆว่า Happy 5 Day in Shippu เป็นโครงการที่เปิดให้คนไทยได้มาทดลองใช้ชีวิตอยู่ในชนบทฮอกไกโดจริงๆ เป็นเวลา 5 วัน อย่างรอบนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการ 5 คน ทั้ง 5 คนนี้ก็จะต้องอยู่บ้านเดียวกันค่ะ กลับมาดูผลงานกันต่อ ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว สิ่งที่ยากที่สุดหลังจากนี้ก็คือการทำรูปครุฑ เรายกหน้าที่การแกะสลักครุฑให้กับพี่แบงค์ พี่แบงค์ก็ทำแบบเซียนมากๆ แต่พอทำไปทำมามันก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ คือพี่แบงค์ไม่ดูตัวอย่างเลย แถมหน้าตาที่ออกมาก็ไม่ค่อยจะคล้ายครุฑเท่าไหร่ สุดท้ายจบที่เหมือนรูปคนใส่แว่น เราก็เลยต้องเปลี่ยนหน้าที่ ปลดพี่แบงค์ออกจากการเป็นนักแกะสลักทันที แล้วก็ให้น้องบีกับพี่ต่ายมาสานต่อ ซึ่งสองคนนี้ดูจะเข้าขากันได้ดีมากๆ แล้วก็มีการวางแผนกันอย่างดี มีการดูรูปตัวอย่างและมีการวัดด้วย ครุฑของเราเลยเริ่มกลับมามีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง และด้วยความที่หลักกิโลมีถึงสี่ด้าน ทุกคนก็เลยใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ ด้วยการแกะสลักให้ครบทั้งสี่ด้านเลย เราปล่อยให้ทุกคนออกแบบดีไซน์เองเลยนะคะ ว่าใครอยากจะทำด้านไหนเป็นรูปอะไรบ้าง เห็นชิลๆแบบนี้แต่บอกเลยว่าวันนั้นอากาศหนาวสุดๆ อย่างในวิดีโอนี้ก็คือ -10 องศา และในระหว่างที่กลุ่มคนไทยเรากำลังตั้งใจทำงานกันสุดๆ ก็มีคนไทยคนหนึ่งเนียนเข้าไปอยู่กับคนญี่ปุ่น คนไทยคนนั้นก็คือพี่แบงค์นั่นเอง หลังจากที่ทำครุฑเสียไป พี่แบงก์ก็ผันตัวมาเป็นผู้สังเกตการณ์ มาดูทางคนญี่ปุ่นกันบ้าง ปีนี้คนญี่ปุ่นเขาจะแกะสลักหิมะทั้งหมด 2 รูป ก็คือโทคาเกะและเนโกะ สองตัวละครสุดฮิตจากเรื่องซูมิโกะกุราชิ เป็นตัวละครที่เด็กๆ ญี่ปุ่นทุกคนจะต้องรู้จัก เพราะเขาตั้งใจทำมาให้เด็กๆ โดยเฉพาะ อยากให้เด็กๆ ที่อยู่ในเมืองผ่านมาเห็นแล้วดีใจ เราคิดว่าการทำตัวการ์ตูนเป็นอะไรที่ยากมากๆ เพราะถ้าแค่หน้าตามันผิดตำแหน่งนิดหน่อยคนดูก็จะรู้สึกแปลกๆ แล้ว แต่คนญี่ปุ่นทำได้ดีแล้วก็เหมือนจริงมากๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผลงานของทุกคน ใช้เวลาแกะสลักท่ามกลางอากาศหนาวถึง 5 ชั่วโมงเลย และนี่ก็คือผลงานของกลุ่มคนไทยเราค่ะ เป็นยังไงเหมือนไหมคะ ด้านหน้าเขียนว่าจากจุดนี้ไปถึงประเทศไทย มีระยะทาง 5,151 กิโลเมตร คนญี่ปุ่นเขากลัวคนที่เดินผ่านไปผ่านมาไม่เข้าใจ เขาก็เลยมีเขียนคำอธิบายไว้ด้วย น่ารักมากๆ ช่วงหน้าหนาวปีหน้าเราจะยังอยู่ที่ฮอกไกโด ถ้ามีโอกาสเราจะจัดกิจกรรมแบบนี้ให้คนไทยมาเข้าร่วมอีก ถ้าใครสนใจก็มาสมัครได้นะคะ ไว้มีโอกาสมาเจอกันที่ฮอกไกโดค่ะ วันนี้ไปแล้ว